ครับ
ไปต่อยตรงข้างหลังไปจุก
ก็ กราบสวัสดีทุกพระองค์ทุกพระร่าง
ตรงแถวหลังตรงนั้นอ่ะมี
นะครับท่านใดที่มาถึงแล้ว
นะครับ สวัสดี
ครับ
ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็
ครับช่องมูเตลูจะพามางานไหว้
ครับ
เรียนเชิญรับประทานอาหารที่ด้านหลังนะครับ
ครูใครครับวันนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับปู่
เทวสถานบ้านพิกุลทองครับ
เทวสถานบ้านพิกุลทอง
ใช่ครับ
ปู่ฉายาอะไรของปู่เนี่ย
อ๋อพ่อศิวะนารายณ์ครับ
พ่อศิวะนารายณ์วันนี้เรามีการจัดงานยังไงครับ
ก็เช้าเมื่อวานเลี้ยงพระเลี้ยงเพลพระแล้วก็วันนี้ก็คือเลี้ยงสารเช้าบวงสรวงตอนเช้าไปแล้ว
ครับ ครับ
ในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสมโภชบ่ายสี่กลางคืน
สมโภช คนที่มาร่วมงานเป็นใครบ้างครับวันนี้
มันหลายสถานที่ครับเยอะมากทุกๆสถานที่เลย
ครับ ครับ
ต่างจังหวัดชลบุรีเพชรบุรี
ครับ
พิษณุโลกกำแพงเพชรอะไรเนี่ยครับ
มาหมด
มาหมด
สายยานนี้เราเชิญยังไงครับ
ก็คือเดินงานด้วยกันก็คือแบบศรัทธากัน
ศรัทธากัน
เคารพ รักเคารพกัน
ครับ ปู่นี่ศรัทธามานานยังครับ
สี่ต้องพี่เปลี่ยนสาย
ตั้งแต่
พี่เปลี่ยนสาย
ยังไม่10 ขวบ
ยังไม่10 ขวบ
ใช่
มาจริงๆจังๆตอนไหน
ตั้งแต่10 ขวบตั้งช่วงประมาณ10 ขวบนะครับ
ครับผมเอามาเปิด
ก็คือก็เริ่มมา
ฮัลโหล
เป็นสำนักตอนไหน
ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4
สำนักตอนไหนสักประมาณ
ครับ
5ฮัลโหลเช็คทดสอบทดสอบ
ก่อน 20อะประมาณสัก18
เพราะมากนะ
ครับผม
17 อะ17
มอนิเตอร์
18 ประมาณนี้
ครับ พอเปิดเป็นสำนักแล้วเราช่วยอะไรคน
ก็คือช่วยเหลือคนทั่วทุกอย่างครับ
สี่ห้า
เช่น
สี่ห้า
ก็คือ จะบอกไงคนมีปัญหามีทุกข์อะไรอย่างเงี้
อ๋
มีทุกมา
ยก็คือมาเราก็ชี้แนวทางให้เขาอะไรอย่างนี้
ตอนมานี่เราต้องลงองค์ต้องลงไหม
วันนี้เราก็มาเยือน
ใช่ครับ
ต้องใช่
สิงห์บุรีนะฮะ
ใช่ต้องเชิญปู่ท่านมา
ทุกวันนี้เรารับแขกไหมหรือเปิดรับแขกยังไง
รับครับรับ
ตัว
กี่โมงถึงกี่โมง
บ้านธนบดี
แล้วแต่ต้องโทรมาก่อนโทรมานัด
เบอร์โทร
089ครับ741 3328
ฝากด้วยนะ
089741
741 33 3328
นี่แหละครับ วันนี้ผมได้มา
ก็ไม่มีการเรียกร้องอะไร
ไม่มีเหรอ
ไม่เรียกร้องครับ
น่ากลัวที่สุด
สักบาทเลยเหรอ
ประมาณสัก2 นาที3นาทีก่อนไป
ก็คือแล้วแต่ศรัทธาจะใส่
มีค่าโครงค่าครูอะไรไหม
นครปฐมก็เอาสักประมาณ
แล้วแต่จะใส่ครับ
แล้วจะใส่
ถูกเหมือนกันนะ
นี่นะครับ อยู่ตรงวัดใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อแพรนะครับ
หนีกลับเลยนะ
ครับ
ด้านถ้ามาจากถนนใหญ่อยู่ ตรงนี้เขาเรียกหน้าวัด
ครับ
แต่จริงๆถ้ามาจากถนนใหญ่ก็เรียกหลังวัด
ใช่เข้าได้สองทาง
ก็มาที่ มีเฟซไหมปู่
เฟส ประพินวิทย์เหมกำเนิดครับ
ปะพินวิทย์เหมกำเนิด
เหมกำเนิดใช่ครับ
เหมกำเนิดปู่คนที่มาร่วมเนี่ยเป็นสำนักเปิดเหมือนปู่ไหม
โอ้เหมือนกันครับก็แล้วแต่บางที่ก็รับทรงบางที่ก็ไม่ได้รับบางที่ก็บูชาอะไรอย่างนี้
อ๋อบางทีรับเปิดเป็นสำนักก็ไม่ดูไม่โปรดลูกศิษย์
ใช่แล้วแต่
ครับผม
ก็คือแล้วแต่ที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันมันก็บอกไม่ได้ เพราะอย่างสำนักเขาก็คือเราก็ไม่รู้เรื่องถึงกับในบางสิ่งบางอย่างของเขาเนาะว่าอะไรที่กรรมอะไรของเขาแบบไหนแต่ละที่ไม่เหมือนกัน่
ครับผม ครับผม ครับปู่ก อนจะมาเป็นมีก่อนมารับทรงเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยทำมาหากินอะไร
ทำบริษัทครับทำงานทั่วไปรับจ้างอะไรอย่างนี้
แล้วทุก วันเนี่ย
ก็ยังทำงานอยู่ทำมาค้าขาย
ทุกวันนี้ยังทำมานะ
ก็ทำด้วยครับ
ใช้ชีวิตเหมือนปกติคนธรรมดา
ใช่ปกติครับ
มีเมียเหมือนกันมีเมียใช้ชีวิตปกติเลย
เพราะว่าเรา ปกติครับ
ครับอันนี้ชุดที่แต่งนี่เขาเรียกว่าชุดอะไร
ก็คือเรา ชุดสาลีครับ
ชุดสาหลีนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ก็ทักทายกันตามสบายสบายเลยนะครับ
<laughs> คือเราก็ใช้แบบปกติชีวิตเราเป็นยังไงเราก็เป็นแบบนั้นเราไม่ได้แบบโอ้โหเรามาถึงขนาดนี้เลยต้องแบบนู่นนี่นั่นไม่ใช่
ทรงที่มาร่างที่มาไกลสุดมาจากไหนบ้าง
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
ก็ไกลสุดทางเหนือก็ไปเพชรบุรีกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเพชรบุรี
ใช่
ตอนนี้อย่างนี้เนี่ยเราต้องไปเอาแรงเขา
ใช่ก็ขึ้นแรงกันทำบุญก็เหมือนทำบุญกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้เขามาเราไปเขาเขามาเรา
ขึ้นแรงกัน ครับผม
อะไรแบบนี้ครับแต่ที่ตรงนี้ก็บอกก่อนคือเราไม่ได้เรียกร้องอะไร
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปพาดูองค์จากสำนักต่างๆนะครับ
ครับ
ทำให้ดูนะครับไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปปู่ตรงห้องนู้นเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราจะเดินตามปู่ไปเลยนะครับ
นั่งคนนู้นฮะ ก็ทำไมไม่มาเมื่อเช้า
โอ้โหเล่นงาน
แล้วแต่
นี่นะครับ
เราเล่น
นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เป็นไงโอ้ พี่เป็นไงมั้ง
เกะกะปะเนี่ย
ไม่โอ้ให้นั่งให้นั่งอย่าไปพูดคำว่าเกะกะ
เกะกะปะลูก
<laughs> อย่าพูดคำว่าเกะกะครับ
เกะกะปูเปล่า มันลังสวยทุกอย่างสวยงามหมด
ทำ
ดีมาก
ง่ายๆครับ
บารมีเยอะเธอเนี่ยโมทนาด้วยนะปู่
นี่นะครับปู่กำ
อยากให้
ศิวะเนี่ย
ลังทักทาย
มาเที่ยวตั้งนานเลยผมมาเที่ยวตั้งนานผมก็เป็นแบบเนี้ย
เออใช่ใช่ ไปไม่ถูกมาไม่รู้ค่อยรู้วัน
แหมใกล้กันแท้ๆเลยเนาะไม่ใช่ไกลกันเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้ารู้อย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนละหมู่เอง
เหนือวัด
พี่กุณทองกับเวียงข้าวเองเนาะ
เออเหนือ
ฮะ
นี่หมู่อะไรหนู
หมู่สี่
หมู่สี่
ใช่หมู่สี่ครับ
บ้านเย็นนั่นเขาหมู่ห้าเยียปีอ่ะ
หมู่สี่
แล้วปีหมู่สี่เหรอ
ตรงหมู่สี่หมู่สี่ครับหมู่เดียวกันทางนี้ถึงกันหมด
ปีเนี้ยน่ะ อ๋อเหรอ
ก็ทำมาทำไปเรื่อยๆครับก็ น่ามีเราก็ทำไม่มี
ดีแล้วเป็นบารมีมีบารมี
ก็ช่วงนั้นก็
ต่อเนื่องไปเรื่อย
เขามาช่วยสร้างลูกศิษย์หาก็เห็นที่พระที่แกะแล้วก็สั่งแกะที่นั่นแหละ
แพงไหมเนี่ยนะหัวมาแพงไหม
เบ็ดเสร็จมันทั้งชุด3 องค์นี่แสนเท่าไหร่มั้งจำไม่ได้
เป็นแสน
เพราะมันหินมันแก่
โอ้หินทรายแพง
ไม่ได้ว่ารวยนะแต่เขาทำแล้วก็บูชาถ้าเป็นปูนกลัวมันแตก
ใช่ใช่ไม่ดีของเนี้ยดีของเนี้ยดี
คือของเราอยู่กลางแจ้งทั้งหมดเราก็เลยทำเป็นปูนอย่างแต่หลวงพ่อโตกับหลวงปู่ทวดนั้นเป็นปูนมันเลยแตก
แตกแล้ว
เห็นปะ
ที่ปูนใช่
แต่ถ้าว่าถ้าอย่างพญานาคพวกหินพวกเนี้ยเป็นหินหมดครับ
ทรายนี่แน่นอน เคลือบน้ำยาเลยไม่ใช่ท่าน
ใช่ครับ
เคลือบน้ำยา
ก็คือเป็นอย่างนี้หมด
นี่นะครับทางช่องไม่ได้แนะกับทาง
ลูกค้าเป็นลูกค้ายัง เดี๋ยวจะเอาไปเรียนไม่เห็นข้าวเนี่ย
ภาพไว้นะครับ
เหรอ
เดี๋ยวเราจะถาม
เดี๋ยวจะไปเรียนที่นู่น
นี่โอ้ไปส่งที่โรงเรียนไม่ต้องกลัวเด็กสอบได้
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไป
ครูมันติวเข้ม
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพยายามคุยกับทุกร่างนะครับว่า
เดี๋ยว โอ้ มีคนบอกอยู่ <laughs> มีคนพูดให้ฟังอยู่รู้มีคนบอกอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปเรียนนู่น
นี่ปีนี้ภูมิใจมากเด็กสอบได้หมดรู้
ครับ ยังไม่ถึง3เลยแต่เดี๋ยว เอาไปแบบไปชิมล้างก่อนอะไรให้เขาไปเล่น
ไปได้ ไปเลยลูกเนี่ยเพื่อนเยอะ
เขาเป็นคนที่ชอบของเล่นชอบเพื่อน
เยอะเยอะห้องแอร์เลยลูก
เดี๋ยวปูขออีก1
ครับ
นาที2 นาที
ทดสอบหนึ่ง
นี่นะครับ
1 2 3 4 5
ปูตรงนี้ห้องเป็นห้องอะไร
นะครับกราบสวัสดีคณะครูบานะครับที่
ห้องพระแล้วก็ห้องที่ร
เดินัทางมาถึงแล้ว
บแขกอะครับ
รับแขก
แสดงความวิ
ใช่
เริ่มมีมาตอนไหนครับห้องนี้ครับผม
ญาณนะครับบ้านทอง ก็
เริ่มมีเยอะๆ
เมื่อประมา
รับประทานอาหาร
เสียนอะไรต่างๆมาตอนไหนครับผม
ณสัก
เรียบร้อย แล้วก็จะได้รับแต่งองค์ลงสู่นะครับ
6 7 7 8ปีที่แล้ว
7-8 ปีที่แล้ว
ญาณ
ใช่
ครับผมห้องตรงนี้เราใช้ทำอะไรครับ
นะครับพิธีเริ่มในเวลาประมาณ 20
ก็คือ
รับแขก
นาฬิกา
รับแขก
นะครับ
แต่ละวันนี้ใครมาต้องโทรนัด
ก็เรียนเชิญ
ก็โทรนัดครับ
ท่านเลยนะครับ
แล้ววันปกติรับไหม
รับทุกวัน
รับทุกวันนะครับโทรนัดนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์ไว้ที่
ใช่ครับ ก็คือบอกเลยว่าไม่เรียกร้องที่ตรงนี้ผมไม่เรียกร้องก็คือช่วยคือเราช่วยจริง
กระทู้แรกนะครับ ไม่เรียกร้องเลย เดี๋ยวปู่ไปเสียนนี่มายังไงเดี๋ยวปู่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ นี่นะครับ
ๆอืม
นี่ อันนี้มีเสียงอะไรบ้างครับปู่
มีเศียรพ่อแก่เศียร บรมครูเศียร พระลักษมณ์พระราม
ครับ
เศียรปู่นคราชเศียรพ่อนารายณ์พระแม่กาลี
ครับผม ปู่ไปเปิดองค์ที่ไหนครับ
ที่นี่เลยผมจริงๆผมมีครูนะสมัยก่อนนะ
เป็นใครเป็นครูปู่
อยู่ที่ลำนารายณ์
ลำนาลาย
ใช่ ก็คือเมื่อก่อนเราก็มีครูมีอะไรอย่างนี้คือผมก็ล้มลุกคลุกคลานมาแหละคือก็ลองของไม่ใช่เชื่อมาตั้งแต่แรกนะ
ครับ ไม่เชื่อทำให้เราเสียหายเยอะ
แย่
ยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนี่นะครับ
มันก็เหมือนชีวิตมันก็แย่อะก็คือแบบว่าเราก็ลองแบบ
ครับ
เขามีจริงหรือเปล่าแล้วเขามาแบบไหนอะไรยังไง
ครับ ครับ
คือลองทุกอย่างอะวัยรุ่นอะเนาะ
ตอนแรกเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับไม่ใช่มัน
ต่อต้านด้วย
ใช่เรื่องลองหมดผมลองทุกอย่าง
ครับ สุดท้าย
แม้กระทั่งลองท้าทายหมดอะมันทำก็แย่ลงแย่ลง
สุดท้ายมารับองค์แล้วดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
มาประกอบพิธีมาช่วยเหลือคนนี้ดีขึ้น
ใช่ครับ มันอยู่ที่ความศรัทธาด้วย
ครับ
ใช่
อายุยังน้อยยังเป็นได้ยังไงเนี่ยหลายคนบอกว่าองค์นี้ต้องแก่หน่อยหรือไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เขาเลือกเรามากกว่าเราไม่ได้ไปเลือกเขาเนาะ
ครับ
ก็สิ่งนี้เขาเลือกเรา
ครับผม
เราไม่ได้เลือกเขา เรา <laughs> ก็ต้องทำหน้าที่เหมือนทำหน้าที่แทนเทวดา
ครับ
เราก็ช่วยเหลือเขาไปอะไรที่เราช่วยได้เราช่วย
ปู่ที่นี่ช่วยอะไรได้บ้างครับ คนที่มาด้วยทุกข์อะไรเป็นหลัก
จะบอกว่า เหมือนชีวิตไม่ดีบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็
ครับผม
ประมาณนี้
ครับผม
ชีวิตไม่ดีมั่งต่ำมั่งตกต่ำโดนของบ้างก็มีแต่ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะก็คือเราก็ช่วยตามที่เทวดาเขาช่วยได้
ไม่
คือเราใช้เทวดา
เราไม่ใช่ตัวเองช่วย
ใช่เราใช้เทวดาผมไม่ใช้ตัวผมช่วยเพราะผมทำไม่ได้
ไม่ใช่
ถูกว่าผมไม่เก่ง แต่ผมใช้เทวดามากกว่าอะไรแนวแนะนำ
แล้ว
อะไรที่ไม่ดีเราก็แนะนำเขา
ครอบครัวว่าไงบ้างแฟนก่อน
ก็โอเคครับไม่มีอะไร
ครับผม
คือเราก็ มันถึงมาตรงนี้เรามีได้
ครับ
ทุกวันนี้ถามว่าเมื่อก่อนผมลำบากไหมลำบากกว่านี้เยอะ ถามว่านี้ผมลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะสิ่งตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้รวยจากสิ่งตรงนี้
ไม่ใช่ครับ
แต่เรารวยจากอาชีพเราส่งเสริมให้อาชีพเราดีขึ้น
ใช่แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างผมก็ทำงานหากินทั่วไปเหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ผมไม่ทำอะไรได้ตังค์เราก็ทำ
ครับ ไอ้รายได้ตรงนี้เราใช้ไม่ได้
ใช่คือเราก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนตัวเราทำบุญแล้วก็ซื้อของธูปเทียนอะไรต่ออะไรอย่างนี้เราก็ต้องอย่างนี้เราก็ต้องแบ่ง
ครับผม นี่นะครับคือถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปใช้นี่เราแย่เลย
เราใช้ได้ไหมใช้ได้บางส่วน
ครับ
คือเราก็ต้องใช้กินด้วยเพราะเราก็ต้องบอกว่าเราใช้กินเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
อือฮึ
นี่นะครับ ปู่คนเขาจะเรียกปู่ว่าไงถ้าเพื่อถ้าเดี๋ยวกันชื่อจริงก่อน
ก็เรียกพ่อแขกทั่วไปพ่อแขก
พ่อแก่
พ่อแขก
พ่อแข
แขก
พ่อแขก
ผมชื่อแขกก็เลยบางคนก็เรียกพ่อแขกก็เลย
พ่อแขกพ่อแขก
ใช่
ในวงการร่างคนมีองค์พ่อแขกพ่อแขก
พ่อแขกพ่อแขกเนี่ยใช่
มีรู้สึกไงกับคนที่ปรามาสกับสิ่งเหล่านี้
มัน
เฮ้ยมันเฮ้ย
เราว่าเขาไม่ได้เพราะความเชื่อเนาะ เราไม่ว่าเขา
ครับผม
บางคนคนที่เป็นพวกนี้บางคนก็ทำดีก็มีทำไม่ดีก็มี
อ่า คือเป็นเพื่อหากินก็มี
ใช่
เป็นเพื่อด้วยจิตใจก็มี
ใช่
เป็นเฉยๆก็ไม่ช่วยใคร
ทุกอย่างมีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างต้องดูเอา
ใช่ มันก็สารพัดอย่างแหละครับ
นี่นะครับ ที่นี่ไม่มีการเก็บไม่เก็บจริง ๆ นะ
เก็บไหมก็คือแล้วแต่ทำบุญ
แล้วแต่ทำบุญ
ผมไม่ได้เรียก อันนี้บอกผมไม่ได้เรียกนะ
ไม่ได้เรียกนะครับ
ทางพระเดชผมไม่ได้เรียกพานครูทุกวันนี้ผมยังไม่ตั้งเลย
ไม่ตั้งพานครู
ผมไม่ได้ตั้งราคาด้วย
ครับผม
บางคนไม่มีผมก็ ให้มีใส่อ่ะ
ครับผม
ให้มีใส่ในพานอ่ะแค่นั้นเองคือเราไม่ได้แบบกูจะต้องให้ผมเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ผมพูดจริงๆด้วยสัตย์จริง
ครับผม
ผมพูดได้เลยว่าผมไม่เต็มที่อ่ะพานครูใส่ทั่วไปก็100 บาท
100 บาทพานครู
ไม่มีก็ไม่ต้องแต่ขอให้มีให้บาทครึ่งบาท
ไม่ต้อง ได้
บาท2 บาทต้องใส่ให้ผม
ครับผม
ผมก็พูดจริง
โอ้ทำไมคนที่เป็นสองเพศมาในกลุ่มนี้เยอะปูมองว่าไง
มันเป็นความเชื่อครับ
ครับผม
แล้วเขาทำดีต่อพวกนี้มากกว่าผมว่า เขาศรัทธามากกว่ามีความศรัทธาสูง คนอาจจะมองว่าพวกนี้มันดูเหมือนคนสองเพศอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลก
ครับผม
พวกเกิดมาผิดเพศผิดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถามว่า
เฮ้ย ปูนี่ไม่ผิดเพศมีเมียมีลูกมีเมียหมด
ผมผิดไหมผมผิด ผมผิดนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมมีแฟนผู้ชายเอาผมพูดตรงๆ
เอาแล้วลูกอ่ะ
อันนี้เป็นลูกบุญธรรมของผม
อ๋อ
ครับ
คนกลุ่มนี้เป็นผิดเพศ
ใช่ผิดเพศมันผิดไหมผิดต่อศีลไหมไม่ผิด เพราะเราไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อน
ครับ
เราศรัทธาด้วยเทวดา เราไม่ได้ว่าเอาสิ่งตรงนี้มา เอามาเป็นเกี่ยวเรื่องในเรื่องของพวกนี้ไม่มี
ครับผม
ผมทำนี้ถามว่า สิ่งที่เห็นผมก็บูชาในเรื่องของตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
คือเราไม่ได้เอาว่าเฮ้ยคนเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดบูชาไม่ได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับ ที่ถูกเพศก็เยอะ
ถูก
ที่ผิดที่สองเพศก็ไม่น้อยก็มี
ก็มีครับ มันไม่ได้เรื่องอาย
ไม่เรื่องน่าอาย
ใช่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ
ครับ
ปูวันนี้มีงานอะไรบ้างมี
ก็เดี๋ยว
พิธีทั้งหมด
ก็พิธีสมโภชใบสีแล้วก็มีเดี๋ยวถวายเข็มอะไรต่ออะไร
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีกรรมนะครับ ขอบคุณมากครับปู
ครับ